รู้สึกดีพีจะแยกกันนิดนึงนะคะเดี๋ยวอยู่ใกล้กันนิดนึง นะคะ เอาละค่ะได้ฟังเพลงไปแล้วผลงานของพวกเขากับในอัลบั้มของ The 8นั่นเองก่อนอื่นอย่างนี้ให้แนะนำตัวอีกสักครั้งไหมคะ เดี๋ยวแนะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่งดีกว่าค่ะเริ่มต้นด้วยหัวมุมสุดเลยค่ะ
สวัสดีครับผมป๊อปดีพีครับ
สวัสดีครับโดดีพีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผมเซนเดอะสตาร์ครับ
สวัสดีค่ะจียอนค่ะ
สาวเดียวในวันนี้ของเราเลยทีเดียวสำหรับจียอนนั่นเองนะคะ เอาละค่ะได้ฟังกันไปแล้วนะคะทั้งผลงานเพลงของทุกท่านแล้วก็ผลงานเพลงในอัลบั้มนี้นะคะ The 8นั่นเองนี่ฝากไว้เมื่อสักครู่เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมการแจกลายเซ็นนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่ยังไม่มีอัลบั้มต้องรีบซื้อตอนนี้เลยเพราะว่าอีกสักครู่หนึ่งจะแจกลายเซ็นบนเวทีแห่งนี้กับศิลปินของเราทั้ง4ท่านเลย เอาละค่ะได้ฟังเพลงไปแล้วเรามาพูดถึงผลงานเพลงในอัลบั้มนี้กันบ้างดีกว่านะคะเดี๋ยว
ครับ
เริ่มต้นด้วยใกล้สุดดีกว่าสำหรับจียอนนะคะ
ค่ะ
ค่ะกับอัลบั้มนี้ชื่อเพลงว่าสอนภาษารักนะคะเป็นยังไงบ้างกับผลงานเพลงชุดนี้ค่ะเพลงนี้
ก็ดีใจมากค่ะภูมิใจด้วย เพราะว่าอันนี้เป็นซิงเกิลแรกของจียอนในชีวิตด้วย
ค่ะ
ก็เลยดีใจมากค่ะตื่นเต้น
ค่ะ เราค่อนข้างที่จะมีปัญหานิดนึงกับภาษาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต้องฝึกเยอะๆ
ค่ะ แล้วก็มีเรียกว่าเป็นรุ่นพี่ดีกว่าเนาะเพราะว่าเซนค่อนข้างจะร้องเพลงมาเหมือนกันมีได้ช่วยสอนอะไรจียอนไหมคะบอกเทคนิคการร้องหรืออะไรอย่างนี้หรือว่าพี่ๆทุกคนมีบ้างหรือเปล่า
ก็มีคนบอกว่าอย่าตื่นเต้นเวลาร้องมากกว่าครับแต่ถ้าเรื่องเทคนิคของยังเชียร์ร้องเพลงเกาหลีเพราะมากจริงๆนะ
ค่ะ
แต่ว่าภาษาไทยคือแบบอาจจะเป็นแบบวรรณยุกต์นิดหน่อยถ้าฝึกอีกนิดเดียวเนี่ย
ค่ะ
สุดยอดจริงๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะแต่ก็เข้ากับคอนเสิร์ตนี้นะคะบอกว่าสอนภาษารักนะก็เข้าเลยเลยทีเดียวแล้วในเพลงนี้เนี่ยก็จะมีภาษาเกาหลีอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะมีอะไรบ้าง
มีท่อนแรป ในเนื้อเพลงของจียอนนะคะมีสองคำ 사랑해กับ 안아 줘 사랑해คือรัก
ค่ะ รักเนี่ย รักค่ะ
안아줘คือกอด
กอดโอ้โหนะคะได้ว่าเป็นการสอนภาษาเกาหลีไปในตัวด้วยนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะมาถึงถัดไปเลยดีกว่านะคะสำหรับเซนในอัลบั้มนี้หลังจากที่ปล่อยเพลงไปแล้วเมื่อร้องเพลงสุดท้ายเมื่อสักครู่นี้ก็โด่งดังมากๆเลยทีเดียวมาถึงเพลงนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นเพลงทำไมถึงเซนค่อนข้างที่จะร้องแบบเพลงอกหักอกหักนิดๆเพราะอะไรหรือว่าเป็นคอนเซปต์หรือเปล่าหรือว่าเป็นประสบการณ์จากชีวิตจริงคะ
อ่าใช่ อ๋อ <laughs> ก็ยังไม่ถึงกับว่าเป็นคอนเสิร์ตหรือประสบการณ์อาจจะเป็นเพราะว่า
ค่ะ
สไตล์การร้องที่ใกล้เคียงกับเราอะไรเงี้ยเขาก็เลยเลือกที่ตรงนี้เหมาะสมกับเรามากกว่าครับ
ค่ะ นะคะชื่อเพลงคบซ้อนด้วย
ใช่นี่ครบซ้อนหรือเปล่าครับเนี่ย
นะคะ ไม่ค่ะรักเดียวใจเดียว
อ่าแล้วโหลดหรือยังครับเนี่ยโหลดหรือยังครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะโทรไปที่ต้องได้ยินเสียงรอสายแน่นอนนะคะ
ทุกเพลงด้วยนะครับทุกเพลง อ่า
มีอีกหลายเพลงเลยและที่สำคัญเนี่ยในอัลบั้มนี้อย่างที่บอกว่าชื่ออัลบั้ม The Eight ไม่ได้มีเฉพาะศิลปิน ทั้ง4ท่านเท่านั้นด้วยยังมี
ใช่ครับผม
ครับ
หลายๆท่านก็คือ เดอะสตาร์อีกหลายท่านเลยทีเดียวด้วยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งสมาชิกของเราที่มาร่วมงานในอัลบั้มนี้นอกจากเดอะสตาร์นะคะก็คือ
อืม ครับ
DP นะคะ
ครับ
ต้องถามนิดนึงว่า DP เนี่ยย่อมาจากอะไรนะคะ
DP ย่อมาจากอะไรครับ
โดป๊อปนั่นเองนะคะ
คุณได้ผ่านเข้าไปเล่นรอบต่อไปเลยนะฮะ
ครับขอบคุณครับ
ถูกต้องครับโดป๊อป
ค่ะก็เรียกว่านะคะสำหรับในอัลบั้มนี้เนี่ยอาจจะได้ยินเสียงคุณป๊อปแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงนะคะคุณโดเลย
ครับ
จริงๆเราก็ได้ยินเสียงของผมเยอะนะครับเป็นเสียงเปียโนแทน
ทีเดียว ถูกต้องเลยใช่ค่ะเรียกว่าไม่แพ้กันอีกคนเป็นเสียงร้องแต่อีกคนนึงเนี่ยเป็นเสียงเปียโนถ้าขาดเสียงใดเสียงหนึ่งก็ไม่ได้ก็เป็นดีพีไม่ได้ใช่ไหมคะ
ก็ตกงานทันทีเลยครับ
ต้องไปคู่กันนะคะงานนี้อย่างที่บอกเป็นดูโอนั่นเองมาพูดถึงเพลงนี้ค่ะชื่อเพลงเพื่อนใหม่ที่ไม่อยากมีเป็นยังไงบ้างสำหรับเพลงนี้ค่อนข้างที่จะเป็นเพลงซึ้งๆเศร้าๆนิดๆนะคะเป็นยังไงบ้างสำหรับเพลงนี้
ครับ ครับก็เพลงนี้นะครับก็เป็นเพลงที่เป็นซิงเกิลแรกในชีวิตของพวกเราสองคนนะครับก็เป็นเพลงสื่อเกี่ยวกับว่าแฟนเก่ามาขอเป็นเพื่อนใหม่อะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็คิดว่าจะโดนใจหลายๆคนนะครับ
เชื่อว่านะคะตอนนี้เรียกว่ารักๆเลิกๆเนี่ยโหเป็นเพลงที่ฮิตมากๆเลยทีเดียวและที่สำคัญคือมันเป็นเหมือนประสบการณ์จริงด้วยนะคะทำให้ปล่อยไปเนี่ยก็ได้กระแสการตอบรับที่ดีมากๆเลยทีเดียว
ครับ ครับ
ประสบการณ์จริงของใครเหรอครับ
ของใคร
ของใครเหรอ
ของเซนหรือเปล่านะ
รู้สึกจะเยอะมากๆเลยทีเดียว
เหงื่อแตกเลยทีเดียว
แอบซับกันนิดนึงนะคะเอาค่ะนี้ให้ทางสี่ท่านฝากผลงานเพลงในอัลบั้มนี้แล้วก็ผลงานที่ตัวเองกำลังมีตอนนี้ด้วยค่ะ
ครับ ครับผมก็ สำหรับ ป๊อปนะฮะ DP นะครับก็เป็นซิงเกิลแรกของเราทั้งสองคนนะฮะโดป๊อปนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็ตอนนี้ก็ดาวน์โหลดได้นะครับกดดอกจัน123นะฮะตามด้วยรหัส2899นะครับแล้วกดโทรออกครับ เซนมีอะไรจะฝากครับ
ครับก็ <coughs> ฝากด้วยแล้วกันนะครับจากอัลบั้ม The Eight นะเพราะว่ามีเพลงหลาย
ค่ะ
ๆ สไตล์ทั้ง 8 เพลงนะครับที่คุณอาจจะไม่ได้ชอบแค่สไตล์เดียวอาจจะชอบทั้งเพราะทั้ง
ค่ะ
เขาเรียกว่า
สนุกสนุก
ทั้งสนุกสนานทั้ง
ค่ะ แอบเศร้านิดๆนะ
พูดไม่ออกเลยอ่ะ
มีหลายเพลง
แล้วก็ฝากด้วยแล้วกันกับเพลงครบซ้อนนะครับเพราะว่าเพลงนี้มีท่อนแรปด้วยนะครับสลายให้โอ้ my boy เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ของจียอนของจียอนของฉัน
ของฉัน
โอเคเราก็ฝากด้วยกันกับอัลบั้มครบซ้อนนะครับก็ได้ยืมรหัส อัลบั้ม The Eight นะครับกับซิงเกิลครบซ้อนแล้วก็อีกหลายๆเพลงเลยนะครับกับรหัสดาวน์โหลดดอกจัน1235009ครับ
ค่ะ
ค่ะสำหรับจียอนนะคะก็ฝาก เพลงไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพลงสอนภาษารักนะคะก็ส่วนดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน1232899ค่ะ
ต้องครับถูกต้อง
ค่ะก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะคะสำหรับทั้ง4ท่านเลยทีเดียวนะคะแล้วก็สำหรับท่านไหนนะคะที่จะติดตามไปเป็นกำลังใจให้ทั้ง4ท่านแบบนี้รวมถึงศิลปินในอัลบั้ม The Eight ก็ไปติดตามเป็นกำลังใจให้ได้แล้วก็ผลงานอื่นๆที่จะมีตามมาด้วยนะคะและสำหรับวันนี้นะคะทาง Imagine ต้องขอขอบคุณนะคะทั้ง4ท่านมากๆเลยทั้งจียอนนะคะเซนนะคะแล้วก็ดีพีด้วยนะคะพี่โดและพี่ป๊อปด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะทาง ศูนย์การค้าพันธิพลาซ่านะคะก็มีช่อดอกไม้สวยๆมากๆให้กับทั้ง4ท่านด้วยนะคะขอเรียนเชิญนะคะคุณพัฒน์พินิจอักษรผู้จัดการฝ่ายการตลาดศูนย์การค้าพันทิพย์พลาซ่าสาขางามวงวานนะคะมอบช่อดอกไม้นะคะแล้วก็ร่วมถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับศิลปินของเราทั้ง4ท่านก็เสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ
แค่เอาแต่มองตาไม่กล้าเข้ามาเปิดหัวใจบูคิดว่าไม่ไหวเมื่อไรจะคุยได้ละคะไม่พูดอะไรมาแล้วฉัน
ค่ะนะคะแล้วก็ร่วมถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึกนะคะกับศิลปินของเราทั้ง4ท่านด้วยค่ะและอีกสักครู่เดียวเราก็กิจกรรมการแจกลายเซ็นของทั้ง4ท่านนะคะจียอนนะคะพี่ป๊อปพี่โดนะคะแล้วก็นะคะเซ็นด้วยใครที่มีซีดีแล้วนะคะเตรียมให้พร้อมเลยทีเดียวค่ะแล้วก็มาด้านนี้เดี๋ยวอีกสักครู่นึงเราจะแจกลายเซ็นด้านหน้าเวทีด้านนี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีตอนนี้ยังสามารถที่จะซื้อได้ที่บริเวณเคาน์เตอร์ด้านนู้นเลยนะคะโบกไม้โบกมือรอเราอยู่ทุกท่านนะคะที่สำคัญมีโปสเตอร์แถมให้ด้วยนะคะ พลาดไม่ได้เลยกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ
사랑해 เราจะยังไม่รัก
ค่ะวันนี้อยู่ช่วงของการถ่ายรูปที่ระลึกด้วยค่ะ
ให้กอดไม่อยาก